โด ที โดทีเท ลาลาโดโดทีโดเล ทีโดเล
เร ทีโดเร
ลา
ลาลา
โด โด
โด
เล
เร เพี้ยน
โด ที โดทีเท ลาลาโดโดทีโดเล
ผิดโน้ตน่ะเสียงไม่ใช่ เรที ลาลา โดโด เร โอ้ยรู้ถึงไหนอายเขาถึงนั่นเนี่ยมีโน้ตให้ส่งมาจากการบ้านด้วยนะเนี่ยส่งมาทางบ้านแล้วนะแล้วก็ยังเพี้ยนอยู่เนี่ยที่วงแดงไว้เนี่ยคือเขียนและร้องไม่ตรงโน้ต คือไม่รู้ว่าคุณควรจะทำยังไงดีเหมือนเรียนศิลปะแล้วตาบอดอะไรแบบนี้เหรอ มันผิดน่ะ โน้ตที่เขียน มันดูจะเข้าท่าแต่ถ้าเจ้าตัวไม่สามารถสื่อได้ว่า เป็นเสียงนั้นจริงๆนะเสียงที่เข้าใจจริงๆเนี่ยมันต้องภาพกับเสียงตรงกัน เนี่ยมันก็ยังผ่านไม่ได้ไอ้เนี้ยคุณสมบัติเหล่านี้ถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ เงก